สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็เด็กๆนักเรียนที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้พบกับครูปอนอีกแล้วนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้ครูปอนจะมาให้ความรู้เด็กๆในหนังสือเรียนธรรมชาติรอบตัวค่ะ เด็กๆคะวันนี้ครูปอนจะมาให้ความรู้เด็กๆในเรื่องอะไรบ้าง ตั้งใจฟังนะคะ เรื่องที่หนึ่งนะคะ เรื่องแมลงหลากชนิดค่ะ และสองสัตว์ที่เอาไว้ใช้งานนะคะเด็กๆถ้าเด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้แล้ว ไปเรียนรู้กันเลยค่ะแมลงหลากชนิดนะคะหนึ่งเลยคืออะไรเอ่ยผึ้งนั่นเองค่ะเด็กๆเด็กๆคะเคยเห็นกันไหมคะเคยเห็นใช่ไหมคะเข้าใกล้ได้ไหมคะไม่ได้นะคะเพราะว่าถ้าเด็กๆเข้าใกล้หรือไปจับอาจเกิดอันตรายได้นะคะและต่อมาสองเลยก็คือยุงนั่นเองค่ะเด็กๆยุงถ้าเราไปใกล้ยุงหรือว่าเวลาเราอยู่ในที่มืดๆยุงจะมากัดเราเยอะเลยเราต้องรู้จักทำยังไงคะรู้จักระมัดระวังตัวเองนะคะและต่อมามดนั่นเองค่ะเด็กๆในใครเคยเห็นมดบ้างคะอ่ามดกัดเจ็บไหมคะเจ็บใช่ไหมคะระมัดระวังตัวเองดีๆนะคะและต่อมาตัวอะไรเอ่ยตัวต่อนั่นเองค่ะตัวต่อก็จะมีรังใหญ่มากเลยแล้วก็เป็นสัตว์ที่ดุร้ายมีพิษด้วยนะคะเด็กๆระวังโดนต่อต่อยนะคะเราต้องอย่าเข้าไปใกล้เด็ดขาดเลยอ่าวันนี้นะคะครูปอนก็มีเรื่องแมลงหลากชนิดมาฝากเด็กๆไว้เพียงเท่านี้แล้วเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่สิบเลยค่ะหน้าที่สิบนะคะครูปอนจะให้เด็กๆฝึกคัดคำและระบายสีภาพให้สวยงามนะคะทำได้ไหมเอ่ยถ้าทำได้แล้วลงมือทำเลยค่ะเมื่อทำเสร็จแล้วนะคะเรามาดูเรื่องที่สองนะคะเรื่องสัตว์ไว้ใช้งานนั่นเองจะมีสัตว์อะไรบ้างนะรูปที่หนึ่งเลยค่ะรูปช้างนั่นเองค่ะเด็กๆช้างนะคะแล้วก็จะเอาไว้ใช้งานไว้ลากซุงหรือไว้ลากท่อนไม้ที่หนักๆนั่นเองนะคะเด็กๆและต่อมาสองนะคะอะไรเอ่ยวัวนั่นเองค่ะเด็กๆเราก็เลี้ยงไว้รีดน้ำนมใช่ไหมคะน้ำนมวัวมีประโยชน์มากเลยทำให้ร่างกายของเรานั้นแข็งแรงนะคะสามนะคะรูปหมานั่นเองค่ะเด็กๆหมาก็เอาไว้ทำอะไรเอ่ยเอาไว้ใช้งานเหมือนกันเราสามารถไปขี่ได้ไหมขี่ได้นะคะหรือเอาไว้ทุกสิ่งของก็ได้นะคะและต่อมาสุดท้ายเลยวัวนั่นควายนั่นเองค่ะเด็กๆควายนะคะเอาไว้ใช้งานสมัยก่อนไม่มีรถไถก็ใช้ควายไว้ไถนานั่นเองค่ะเด็กๆค่ะเด็กๆเด็กๆได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องสัตว์ไว้ใช้งานเรียบร้อยแล้วเรามาดูแบบฝึกหัดหน้าที่สิบเอ็ดกันเลยค่ะ หน้าที่ สิบเอ็ด นะคะครูปอนจะให้เด็กๆ ฝึกลากเส้นตามรอยปะและระบายสีภาพให้สวยงามนะคะทำได้ไหมเอ่ยอ่าเยี่ยมมากเลยค่ะ ให้เด็กๆลงมือทำได้เลยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะคะครูปอนจะรอตรวจผลงานที่โรงเรียนค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้ครูปอนก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย